อัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้อยู่กับผมมะยูสคาร์นะฮะอยู่กับรถ Mitsubishi Xpander Cross นะฮะ 1.5 นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2021 จดทะเบียนใช้งานปี 2022 นะฮะ คันนี้เลขไมล์เพียง 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถนะครับ SUV crossover นะฮะแนะนำเลยคันนี้นะฮะรถสวยเดิมนะครับนะสวยเดิมเดิมทั้งคันเลยนะครับน็อตไม่มีขยับด้วยนะก็ค่าตัวนะฮะอยู่ที่ 569,000 นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 10 ใบเทานะฮะลูกค้ามีเครดิตเกินปีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะฮะใครที่สนใจนะฮะห้ามพลาดเลยเดี๋ยวพาไปดูตัวรถนะฮะ นี่นะฮะตัวรถจะได้เป็นสีเทานะฮะสวยๆเลยนะครับนะยางล้อแม็กขอบ 17 นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้ากุญแจ keyless นะฮะภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้ ติดจอ Android มาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับมีแอร์ด้านหลังมีจอด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะเหมาะสำหรับนะฮะลูกค้านะฮะที่มีครอบครัวนะครับ ขนาดเล็กก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับนะ เครื่องยนต์เบนซินนะฮะเลขไมล์ 47,000นะพวงมาลัย multifunction เป็น push start นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจนะฮะสามารถ inbox มาได้เลยนะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ